เขย่าสีนะ <laughs> ทำงานคนเดียวมันเหนื่อยนะ นะ ต้องเขย่าทุกวัน นะวันละนิดวันละหน่อย กำลังดี นะสีมันจะได้เข้ากัน นะครับ อยากได้คนมาช่วยงาน เป็นผู้หญิง ขาวๆโสดอะไรอย่างนี้น่ารัก <laughs> นะครับแต่อย่าเขย่าอย่างนี้นะ เขย่าเบาๆ <laughs> เขย่าเบาๆถ้าถ้าเขย่าแรงปุ๊บ ใช่ไหมมันก็จะ ข้น มันจะเข้มข้นนะครับหมึกมันจะเข้มข้น นะครับ หมึกมันจะ เข้าตัว มากแต่ถ้าเขย่าเบาๆปุ๊บ เขย่าแบบมีสติ <laughs> มันก็จะดีมากเลย เขย่าแบบมีสติ นะครับ อืมก็ตามนั้น วันวันหนึ่งก็ตามนั้นต้องเขย่าสี นะครับเขย่าแรงบ้างเบาบ้างแล้วแต่ แล้วแต่การเขย่า นะครับแต่ว่ามันต้องเขย่าจริงๆนะ นะครับสักลายนะหมึกสัก ต้องเขย่าสีไว้นะครับ ทุกวัน นะครับเขย่าจนกล้ามขึ้น <laughs> นะครับ เขย่าเบาเบาบ้างแรงบ้างแล้วแล้วแต่หมึกนะมันมีความสัมผัสของมันอยู่แล้ว สัมผัสของมันอยู่แล้ว เก็ตปะ นะครับ เห็นปะมันจะมีสัมผัสอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขย่าแรง อย่างเงี้ยอย่างไอ้หมึกเขียวเนี่ยเขย่าแรง เพราะเพราะมันเหนียวไม่ได้ใช้บ่อย <laughs> ต้องเขย่าแรง แต่ถ้าหมึกใช้บ่อยๆหมึกขาวเนี่ย เบาๆเลย เขย่าเบาๆซิงคูล่าไปเลย โย คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ต้องคิดถึงใคร อืมครับก็แค่นั้นที่เหลือก็ขวดเล็กนะ ขวดเล็กก็ไม่ต้องเขย่าอะไรมันมันผสมอยู่แล้วเขย่านิดนึง นิดนึงเย่ นี่แบ่งขายนี่แพงแพงด้วย เย่แต่สีสีสวยจริง และอันนี้ก็ใกล้หมดละเขย่านิดนึง นะครับให้สีมันเข้ากันขอบคุณครับ